นายแพทย์อรรถพลแก้วสำริดรองอธิบดีกรมอนามัยแถลงข่าวมาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 ในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียน ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงศึกษาธิการเตรียมการตั้งแต่ก่อนเปิดสถานรับเลี้ยงเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย และจัดทำแนวปฏิบัติสำหรับสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พร้อมมาตรการควบคุมหลักและมาตรการเสริม ตามคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เช่นการทำความสะอาดพื้นผิวที่มีการสัมผัสบ่อย สวมหน้ากากตลอดเวลา จัดจุดล้างมือ การเว้นระยะนั่งยืน ที่นอนห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร ลดกิจกรรมการรวมกลุ่ม ลดจำนวนเด็กโดยแบ่งกลุ่มย่อย กลุ่มละไม่เกิน 5 คนต่อครูพี่เลี้ยง 1 คน มีการลงทะเบียนก่อนเข้าและออกจากสถานที่คัดกรองไข้เด็ก ผู้ปกครอง ครูพี่เลี้ยงก่อนเข้าอาคาร การจัดระบบระบายอากาศ จัดระบบคิวขณะรับและส่งเด็ก และเป็นระยะห่าง 1-2 เมตร สำหรับครูพี่เลี้ยงต้องผ่านการฝึกอบรมด้านการป้องกันควบคุมโรค และให้เจ้าของกิจการลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มไทย Stop COVID ประเมินความพร้อมตนเองก่อนเปิด ซึ่งพบว่าส่วนใหญ่กว่า90%นั้นผ่านเกณฑ์ โดยนายแพทย์อรรถพลกล่าวต่อว่าสำหรับวิถีชีวิตใหม่ในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยของกรมอนามัยจะมี 2 ส่วน คือครอบครัวเด็ก เน้นการเว้นระยะห่างระหว่างครัวเรือน และเมื่ออยู่ในสถานพัฒนาเด็กเล็ก จะมีการวัดไข้ผู้ปกครองและเด็กก่อนเข้าสถานที่ เมื่อครูพี่เลี้ยงรับเด็กแล้วจะต้องพาไปล้างมือ ล้างเท้า อาบน้ำ เปลี่ยนชุดและหน้ากากอนามัย จัดกลุ่มเด็กเป็นกลุ่มย่อย 5 คนต่อครูพี่เลี้ยง 1 คน พร้อมเว้นระยะห่างขณะเด็กทำกิจกรรมอย่างน้อย 1-2 เมตร ครูและเด็กอายุมากกว่า 2 ปี ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หากพบเด็กมีไข้จะต้องแยกตัวและแจ้งให้กับผู้ปกครองมารับกลับบ้านในทันที